ยไหมเวลาทำ ไอ เอฟ ใหม่ๆ กว่าจะจบช่วงอดแต่ละที หิวจนตาลาย วันนี้มีวิธีช่วยให้รอด เคล็ดลับที่หนึ่ง น้ำคือเพื่อนรัก ช่วงที่เราอดนะคะ พยายามติดสนิทกับน้ำดื่มน้ำให้มากๆเข้าไว้ น้ำจะช่วยให้เราคลายความหิว แล้วก็จะช่วยทำให้เราอิ่ม และยังช่วยกระตุ้นระบบการเผาผลาญด้วย เคล็ดลับที่สอง ในช่วงกิน อย่าลืมกินอาหารที่เน้นโปรตีนสูง และไฟเบอร์ โดยเฉพาะมื้อก่อนจะอด ให้เน้นโปรตีนให้เข้มๆ เช่นไข่อะโวคาโดข้าวกล้องเนื้อสัตว์ จะทำให้อิ่มนาน อิ่มยาว เคล็ดลับที่สาม เบี่ยงเบนความสนใจในช่วงอด อย่าดูนาฬิกาบ่อยๆ อย่าพะวงแต่ว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลากิน ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะจะทนไม่ไหวนะคะ ให้หาอะไรสนุกสนุกทำ เช่น ไปทำงานอดิเรกที่เรารักเราชอบ ถ้ารู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วจริงๆ ให้โทรหาเพื่อนค่ะ การคุยกับเพื่อนจะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของเรา ทำให้ลืมหิวไปเลยจะเล่น TikTok ก็ได้นะคะ
จะดู YouTube ก็ได้นะคะ
เคล็ดลับที่สี่ เริ่มง่ายๆ อย่าหักโหม อาจจะเริ่มด้วย ไอ เอฟ สิบสอง สิบสอง ก่อน เพราะว่าเป็น ไอ เอฟ ที่ง่ายที่สุด แล้วถ้าคุณเริ่มคล่องกับ สิบสอง สิบสอง ไม่หิวแล้วค่อยก้าวไปสู่ ไอ เอฟ ที่มีช่วงอดนานขึ้นค่ะ เคล็ดลับที่ห้า เตรียมอาหารล่วงหน้า การเตรียมอาหารสุขภาพล่วงหน้า เน้นโปรตีนและไฟเบอร์ เมื่อจบเวลาที่เราอด เราจะมีอาหารดีๆกิน ทำให้เราอิ่มในมื้อต่อไปได้นาน ถ้าเราไปเตรียมอาหารไว้ หิวจนตาลายแบบนั้น เจออะไรเป็นกินดะไปหมด ถ้าคุณกินผิด ถ้าคุณกินคาร์บมากเกินไป จะทำให้มื้อต่อไปของคุณหิวเร็ว และจะ ไอ เอฟ ต่อไปไม่สำเร็จค่ะ เพื่อนๆคิดว่าเคล็ดลับข้อไหนทำง่ายที่สุด คอมเมนต์มาบอกหมอมัดด้วยนะคะ ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ขอให้สำเร็จกันทุกคนนะ